พี่คะเติมเงินหน่อยค่ะ พี่คะอยากได้แพ็กเกจนี้ค่ะ ซื้อกับพี่นะ ได้ปะ
ได้ครับ แล้วมันต้องทำไงล่ะครับ
แพ็กเกจพิเศษสำหรับลูกค้าที่รับ SMS หลังจากเติมเงินกับพี่ตัวแทนหน่วยเติมเงินเท่านั้นค่ะ ถ้าพี่ขายแพ็กเกจให้หนูใช่ไหมพี่จะได้ 5% ของแพ็กเกจชนะ
โอ้
ง่ายๆค่ะ แค่กดดอกจัน226 ตามด้วยดอกจันรหัสตัวแทน ดอกจันเบอร์ลูกค้าสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก เท่านี้เองค่ะ พี่คะ อยากจะบอกว่า บ๊ายบาย
ไม่ต้องเสียดาย ก็ตัวแทนขายแพ็กเกจได้เพิ่ม 5%จากราคาแพ็กเกจ ขายแพ็กเกจค่าโทรและแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตง่ายๆ แค่กดดอกจัน 226 ดอกจัน รหัสตัวแทน ดอกจัน เบอร์โทรลูกค้า สี่เหลี่ยมและโทรออก ง่ายมากๆ จาก AIS 3G One Two Call